สวัสดีค่ะ ว่านรวยไม่เลิกบ้านใครออกดอกบ้างคะ วันนี้ที่บ้านดาวก็ออกดอกค่ะ แล้วก็เพิ่งบานวันนี้วันแรกเลยค่ะ วันนี้ดาวก็เลยจะขอโชคลาภจากไม้มงคลชนิดนี้กันนะคะ ขอบอกเลยว่าเวลาออกดอกทีไรเนี่ย ดาวก็มักจะโชคดีมีโชคลาภเข้ามานะคะ ไม่ว่าเรื่องใดก็เรื่องหนึ่งค่ะ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ดาวเลี้ยงเขาอย่างดีค่ะ เขาออกดอกทีเนี่ยดาวก็ชื่นใจนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยมาดูเคล็ดลับในการขอโชคขอลาภนะคะ ขอโชคดีกับไม้มงคลชนิดนี้กันค่ะ ออกดอกทีเนี่ยจะพลาดได้ยังไง เดี๋ยวตามไปดูเคล็ดลับที่ดาวจะมาแชร์กันเลยค่ะ และที่ดาวจะเตรียมมานะคะ ก็คือนี่ค่ะที่เห็นอยู่นี่เป็นด้ายแดงนะคะ หรือว่าถ้าใครเนี่ยมีโบแดงหรือริบบิ้นแดงก็เอามาใช้กันได้นะคะ วันนี้เรามีด้ายแดงเราก็ใช้เป็นด้ายแดงแบบนี้เราตัดมาเรียบร้อยแล้วค่ะก็จะเอาด้ายแดงที่เราเตรียมมานะคะ
ดาว
ผูกที่ก้านดอกค่ะ ถ้าออกหลายก้านนะคะ เราก็ผูกได้ทุกก้านค่ะ แต่ของดาวเนี่ยวันนี้ออกแค่ก้านเดียวนะคะ ดาวเดินสำรวจทุกวันค่ะ ดาวเลยรู้นะคะว่าวันนี้เนี่ยเขาเพิ่งบานเป็นวันแรกค่ะ จริงๆแล้วออกตุ่มออกก้านดอกมาหลายวันแล้วนะ แต่ว่าวันนี้เขาเริ่มบาน ดาวก็เลยเอามาผูกให้วันนี้นะคะถ้าเราผูกตอนที่ดอกเขายังตูมเนี่ย
พอถ้า
ก้านเขาจะสูงขึ้นแล้วก็ใหญ่ขึ้นได้อีกนะคะ ถ้าเราผูกช่วงนั้นเนี่ยอาจจะแน่นเกินไปค่ะ ทำให้ก้านหักหรือก้านคดได้นะคะ พอผูกด้ายแดงเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย
คะ
ทีนี้เราก็มาบำรุงกันค่ะ ดาวใช้เป็นน้ำสะอาดนะคะ หรือน้ำเปล่าเนี่ยหนึ่งแก้วค่ะ ผสมนมจืดนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะแบบนี้ค่ะ คนให้ทุกอย่างเข้ากันนะคะ ในนมจืดเนี่ยมีวิตามินแร่ธาตุต่างๆ ทำให้ไม้มงคลของเรานะคะ ใบสวยใบเงาแล้วก็มีใบใหญ่ด้วยค่ะ หลังจากเตรียมน้ำเสร็จเรียบร้อยเราก็มาลดกันค่ะ ช่วงเวลาลดนะคะ ดาวก็จะลดเป็นช่วงเช้าค่ะ ส่วนคาถาในการลดเนี่ยก็ท่องในใจเอานะคะ แต่คาถาเนี่ยก็จะมีคำว่า ตั้งนะโมก่อนสามจบนะคะ และท่องคาถาขอโชคลาภค่ะ ก็จะว่านะคะ มหาราโพโหนตุภวันตุเมค่ะ สามจบค่ะ พอท่องครบสามจบแล้วนะคะ เราก็ขอโชคขอลาภตามที่เราต้องการเลยค่ะ ส่วนมากดาวก็ขอให้เงินทองเข้ามานะคะ มีเงินใช้ไม่ขาดมือค่ะ ว่านรวยไม่เลิกนะคะ เป็นไม้มงคลที่นักเสี่ยงโชคเนี่ยปลูกมากๆเลยนะคะ
ชอบ
ก็มีหลายคนนะคะ ข้างบ้านเราเนี่ยก็เคยมาหามาดูเลขนะคะ ตามใบบ้างตามอะไรบ้างแบบนี้ อันนี้ก็เป็นความเชื่อนะคะ
ค่ะ
และก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ เพราะว่าดาวเองเนี่ยก็คือมีประสบการณ์นะคะว่าถ้าว่านรวยไม่เลิกออกดอก หรือกวักมรกตนะคะ ออกดอกดาวก็มักจะมีโชคลาภในช่วงนั้นค่ะ ส่วนมากไม้มงคลต่างๆนะคะ ดาวก็จะไม่ได้วางกับพื้นนะ ดาวจะวางไว้บนโต๊ะหรือว่าบนที่ที่เราอยู่ในระดับอกนะคะ คือไว้สูงหน่อยนึง ไม่ได้วางไว้กับพื้นค่ะ และนี่ก็เป็นว่านรวยไม่เลิกด่างที่เราแยกใส่กระถางไว้นะคะ ได้เพิ่มมาเป็นสี่กระถางเลยค่ะ และนี่นะคะก็เป็นอีกเคล็ดลับที่ดาวมาแชร์กันค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่หนึ่งนะคะ แต่ดาวก็บอกเลยนะว่าดาวไม่ได้เล่นหวยนะ แต่ดาวก็จะมาแชร์กันนะคะสำหรับวิธีการขอโชคขอลาภกับไม้มงคลค่ะ เผื่อบ้านใครนะคะ เป็นสายมูแล้วก็อยากขอโชคขอลาภกับไม้มงคลที่เราปลูกกันค่ะ ใครเคยมีประสบการณ์ขอโชคขอลาภกับไม้มงคลแล้วได้บ้างเนี่ยก็ลองมาแชร์ประสบการณ์กันได้นะคะ
ก็
และนี่ก็เป็นอีกเคล็ดลับในการเลี้ยงดูไม้มงคลและขอโชคลาภของดาวค่ะ สวัสดีค่ะ